สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และก็อยู่กับคุณมอสนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งท่านและก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่ทำการเพาะเลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็ยังมีพี่ด้านหลังอีกหนึ่งท่านนะครับ วันนี้เรามาหนึ่งฟาร์ม แต่ว่ามี แขกผู้มีเกียรติทั้งถึงสองท่านนะครับ และพี่มอสและก็พี่โอมนะครับ
โอมครับ
ต้องบอกว่าพี่โอมก็เป็น เปรียบเสมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงนกของพี่มอสด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ให้เล่าความเป็นมาหน่อยว่าพี่โอมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการเลี้ยงนกของพี่มอสยังไง
ก็เริ่มแรกคือวันเกิดเพื่อนครับ
ครับผม
ก็เลยเอานกมาให้ สองคู่หรือจะประมาณสองคู่นะครับจำได้
สองคู่
ครับครับ
ก็เอามาเลี้ยงเล่นกัน
อืมครับผม
คือให้เพื่อนเอาแบบเห็นเพื่อนอยากเลี้ยงอะไรก็มาให้เพื่อนเลี้ยงหลังจากนั้นก็เกิดความชอบก็สอนดู
ครับ มา ครับ
สีพวก
ครับ
แบบ mutation ต่างๆสอนดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ย
อืม ครับผม
จนเป็นก็เลยบ้ากันทั้งคู่ช่วงนั้นก็บ้ากันทั้งคู่แล้ว
อืม ครับ
เราก็ทำด้วยกันแล้วมีนกก็คือ
ยาวมาเลย
แลกกัน
อ๋อ
แยกกันทำสลับสายไปเรื่อย
ก็คือ นะมาถึงรุ่นของพี่มอสในการดูแลในการเลี้ยงนกหงส์หยกบอกหน่อยว่ายากไหมในการเริ่มต้นที่เลี้ยงนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ยากไหมครับ
มันไม่ยากครับอย่างแรกเราก็ต้องเริ่มจากใจก่อนเลยใจ
อ่า
เรารักก่อนแล้วก็เอาใจใส่ในนก
ครับ อืมครับ
แค่นั้นก็มันก็ ใจรัก เรื่องเวลาให้มันก็ต้องมีครับ
อืมมันในหนึ่งวันนี่เราใช้
สำคัญ ใช่
หรือว่าเรามีเวลาในการดูแลมากน้อยเพียงใดในหนึ่งวัน
จะเป็นตอนเช้าครับตื่นมาจะเข้ากรงนกก่อนเลยอย่างแรก
อืมครับผมครับ
มาเป่าอาหารเปลี่ยนน้ำทุกวันครับ
ครับ ครับผม
ตอนเช้าประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งครับเสร็จ
อืม ครับ
ทุกเช้าครับ
แล้วช่วงเย็นเนี่ยเราต้องสมมุติว่าเราไม่มีเวลาช่วงเย็นเราต้องดูแลไหมหรือว่าแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวเนี่ยเพียงพอแล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เราต้องมีงานเช้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นให้ตอนเย็นแทน
อืม อ๋อคือสลับกันได้
ใช่ครับ
ครับผม
ให้ตอนเย็นแทน
แต่ก็คืออย่างน้อยก็คือต้องในหนึ่งวันก็ต้องเข้ามาดูแลนก
ใช่ใช่
จะน้อยหรือว่า
หรือมากก็ได้
จะมากก็ต้องเข้ามาดูแล
ต้องเข้ามาดูตลอดครับ
เพื่อความเรียบร้อยด้วยแล้วก็ดูในเรื่องของอาหาร
ใช่ ใช่
ในเรื่องของน้ำด้วย และส่วนในเรื่องของอาหารที่ให้สำหรับนกหงส์หยกนี่โดยส่วนมาก
อาหารก็เป็น มิลเลตมิลเลตสีขาวธรรมดาครับ
อ๋อก็เป็นอาหารพื้นๆอยู่แล้ว
มิลเลตขาว ใช่ใช่ไม่ถ่ายมันพื้นมิลเลตขาวธรรมดา
คือบางคนเขาอาจจะมีปัญหาอันนี้ถามทั้งคู่เลย
ครับ
บางช่วงเนี่ยมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า หมดล็อตหายาก
ครับ
เม็
หมดล็อต
จะเป็นเม็ดเหลือง
ดขาวไม่มีเป็นจะเป็นเม็ด
อ๋อ
สีเหลืองน้ำตาล
ออกเม็ดเหลืองเม็ดน้ำตาลเม็ดแดง
ครับ
อันนี้เคยประสบปัญหาไหม
เคยเคยก็คือเคยให้เม็ดสีน้ำตาลเฉย
หรือ
ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ได้ปกติแต่ไม่เคยให้ที่ว่าจะเป็นสามสีไม่เคยให้
อ่า อ๋อเพราะว่าบางทีเนี่ยพอเวลาเราเปลี่ยนจากสีขาวอะเพราะว่าสี
อ๋อ
ขาวเนี่ยเปลือกเขาค่อนข้างที่จะนิ่มมันจะแทะง่ายหน่อยบางทีเปลี่ยนเป็นสีแดงสีน้ำตาลเนี่ยบางทีนกเขาจะกินน้อยลง
ของผมก็กินปกติ
ปกติ
ก็ผสมข้าวเปลือกกินปกติมัน
อืม
ปกติ
ไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไร
อืมครับผมก็คือบางทีเนี่ยก็คืออาหารบางคนเขาก็จะใช้วิธีการผสมให้มันหลากหลาย
อืม
มันก็จะทำให้นกเคยชินด้วยแต่อันนี้ก็คือในเรื่องของการให้อาหารเราก็ให้
ใช่
millet
มีเลดอย่างเดียว
millet pure ๆเลยและส่วน
ก็ มีข้าวเปลือกบ้างบางทีครับ
อ่า
บางทีเกี่ยวข้าวเก็บข้าวต้นรถเกี่ยวใช่ที่เราเกี่ยว่ข้าวมา
เก็บข้าวที เราทำมันมีอันนี้ถามหน่อยมันมีผลกระทบไหมข้าวเพราะว่าข้าวที่เราปลูกเนี่ย
ใช่ครับ
เราใช้สารเคมีแน่นอน
ครับ
อ่าหรือเราไม่ใช้เนี่ยก็อาจจะมีข้างเคียงเขาใช้สารเคมีอันนี้มันมีปัญหากับนกไหม
อืมครับผม ไม่เจอนะครับก็ให้ปกตินกก็ชอบนะครับเพราะนกบางทีเขาจะไม่ค่อยกินหรอกครับเม็ดอะชอบแทะเปลือกแทะแทะแทะเหมือนเขาคลายเครียดนะครับ
อ่า อืมอืม มันก็จะเหลือพวกเม็ดเม็ด
ใช่ เป็นเหลือเม็ดขาวๆเม็ดเขา
<laughs> มันจะเหลือเม็ดเข้าหา
ใช่
บางทีมันถ้ากินไอ้พวกที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหัวข้าวนะเป็น ที่มันเป็นจุดขาวๆของเม็ดข้าวน่ะที่มันไม่ได้เป็นแก่นมันอ่ะ
อ๋อ จมูกข้าวใช่ใช่
จมูกข้าว บางทีเขาจะแทะแค่จมูกข้าวอย่างเดียวแล้วเขาจะเหลือ
ใช่ครับ
เหมือนข้าวสาร
เหลือก็ใส่ไว้
เหลื อเม็ดเหลือข้าวสารไว้
เหลือเม็ดไว้อย่างเดียวใช่แทะเปลือก
อันนี้ โดยส่วนตัวผมเองผมก็ให้นะเพราะผมเองผมก็ทำนาเหมือนกันผมก็จะเอาข้าวจากการเกี่ยว
อ๋อ ครับ
นี่แหละก็มาเก็บไว้มาตากให้มันแห้งแล้วก็มาเก็บไว้ผสมให้กับนกหงส์หยกได้กินก็จะเป็นตัวเลือกในการให้อาหารมีทั้ง millet ด้วยอาหารหลักแล้วก็มีทั้งเป็นอาหารเสริมด้วยก็เป็นข้าวโพดเอ้ยก็เป็นข้าวเปลือก และนอกจากอาหารหลักแล้วอาหารเสริมมีอะไรบ้างที่ให้
ข้าวเปลือก อาหารเสริม เสริมก็จะมีกะเพรา
ครับ
กะเพราก็ปลูกอยู่หลังบ้านกะเพราแล้วก็พวกข้าวโพดขนมปังปะปายครับบางทีส่วนมากจะให้ที่ว่านกที่ว่า
อ่า อืม
มีลูกเลี้ยงลูกเยอะ
ครับ
จะเป็นกะเพรา
อ่า
นี่ก็เปลี่ยนเป็นขนมปังบ้างข้าวโพดบ้างครับก็
ครับผม
สลับกันไป
และ ในช่วงที่ ฤดูฝนช่วงเนี้ยฝนตกชุกอากาศชื้นมีปัญหาในการดูแลในการเลี้ยงนกหงส์หยกบ้างไหม
ฤดูฝน ปัญหา ทั้งหมดยังไม่เจอครับเพราะส่วนมากเราเป็นปิดเวลาฝนตกมาแล้วก็เอาผ้าลง
อ่า ครับ
เอาผ้าที่ปิดลง
ก็ไม่ค่อยประสบปัญหาเท่าไหร่
ใช่ครับเอาผ้าลงไม่ค่อยเจอปัญหาอะไร
แล้วระหว่างอากาศร้อนกับอากาศชื้นมันแบบไหนที่เหมาะกับนกหงส์หยกมากกว่ากัน
ผมว่าชื้นดีกว่า
อืม
ในความคิดของเรานะ
ใช่เพราะว่าร้อนไข่มันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลูกมันไม่ค่อยมีเชื้อ
อ่า อ่า
มันร้อนบางทีมันร้อนเกินไปพี่มัน
อืม
นกมันไม่โกกนะแม่
ใช่อ่ะ
ใช่
มันยังไงไม่รู้อ่ะมันได้แบบตัวหนึ่งเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้เลย
อืม มันไม่เหมือนอากาศแบบชื้นๆ เพราะว่าอากาศชื้นๆเนี่ยตะกี้เราเดินมาดูแล้ว ก็คือแต่ละคอกไม่น้อยกว่า4ตัวนะ
ใช่ใช่
ที่ผมเห็นอยู่นะ แต่4ตัวเนี่ยคือมันลงรังมาแล้วไอ้ในกล่องเนี่ยยังไม่ได้เปิดดูแต่
ลงรังเลยครับ ยังไม่มาดู
แง้มๆก็น่าจะมีอีก
มีครับ
ก็แสดงว่า อากาศชื้นเนี่ยมันทำให้นกเนี่ยมันได้ผลผลิตดีกว่าอากาศร้อน เพราะอย่างที่พี่โอมว่าแหละอากาศร้อนบางทีนกมันกกไข่ไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะกกไข่แค่แป๊บเดียว
ใช่ ร้อนจัด ใช่
บางทีเข้าไปอยู่ในกล่องเนี่ยบางทีเราเปิดกล่องดูนะอากาศมันจะอบอ้าวในกล่องบางทีนกเขาก็ไม่ค่อยสบายตัว
ใช่
เขาอาจจะกกแป๊บเดียวออกมากกแป๊บเดียวออกมาไข่ก็บางทีไข่ตายโคมบ้างไข่ไม่มีเชื้อบ้าง
ครับ
มันก็เป็นปัญหาในการเลี้ยงและก็ในการดูแลด้วยอันนี้ผมเสริมเลยว่าถ้าคนที่อยากได้ผลผลิตในช่วงฤดูร้อนก็เพิ่มความชื้นถ้าเป็นพื้นที่เป็นคอนกรีตเป็นปูนซีเมนต์อย่างนี้เราสามารถ
ครับ
ราดน้ำได้
ได้ได้
หรือว่าล้างพื้นให้มันมีความชื้นเกิดขึ้นหรือว่าทำสปริงเกอร์ก็ได้
ได้
แต่ช่วง อากาศชื้นฝนตกบ่อยก็ ให้กับกะเพราทุกวันได้เส
ได้ได้
ริมภูมิคุ้มกันให้กับนกเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอุณหภูมิ ให้กับตัวนกเพื่อที่นกจะได้ไม่ป่วยด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลง่ายๆ แล้วก็วิธีการเข้าคู่ของนกเรามีวิธีการคัดเลือกยังไง
เข้าคู่
ในการเข้าคู่นกเรามีเทคนิคมีวิธีการยังไงบ้าง
เข้าคู่ส่วนมากผมจะดูที่ความสมบูรณ์ของนกครับ
ครับ
ความพร้อมของนก
ก็คือเราเลือกนกที่มันพร้อมมาเข้าคู่กันใช่ไหมเราไม่ได้จับมันมาตั้ง
ที่พร้อมใช่นกพร้อมทั้งคู่
เราไม่ได้จับนกเด็กเข้ามา
ใช่ใช่
อ๋อเราเอานกที่พร้อม
ที่อายุพอได้แล้วก็เราก็เริ่มเข้าคู่
ครับ เราสังเกตยังไงบ้างนกตัวไหนว่ามันจะมีความพร้อมหรือเราดูจากจมูกนกหรือยังไง
จมูกก็หนึ่งครับจมูกหนึ่งแล้วก็เรื่องของการผัดขน
ครับ อืม
ว่าเพราะว่า ผมจะเริ่มมีว่านกมันผัดขนแล้ว
ครับ
ผัดขนแล้วเอามาจับคู่
ครับ
สีเริ่มเต็มเต็มครับผมก็เลยเอามาทำใช่
อืม ก็คือก่อนที่เราจะจับคู่เราปล่อยเขาอยู่ในกรงรวมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เราแยกไหมเพศผู้หนึ่งกรงเพศเมียหนึ่งกรงหรือให้เขารวมกันเลย
รวมกันเลยครับแล้วเราก็มาจับเขาแยกเข้าคู่อีกทีหนึง
อ๋อ ครับ แล้วเรามีเทคนิคไหมว่าการจับ เข้าคู่นกต้องจับเข้าคู่ตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นหรือเวลาไหนก็ได้เอาที่เราสะดวก
ของผมไม่ได้ดูเวลานะครับ
ครับเอาที่เราสะดวก
ถนัดเลยครับเอา
อ่า
ตามสะดวกตามสะดวก
เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรเขาอาจจะมีปัญหาในการเข้าคู่นกบ้างบางคนเขาบอกว่าถ้าเข้าคู่
อืม
ตั้งแต่นกเด็กดีบางคนก็บอกว่าเข้าคู่นกพร้อมบางทีก็มีปัญหา
ครับ
ตัวเมียไม่ชอบตัวผู้บ้างตัวผู้ไม่ชอบตัวเมียบ้างอันนี้ทำไงดี
อืม
ถ้าตัวเมียไม่ทำตัวผู้คือเทคนิคผมเอาตัวผู้เข้าก่อน
อ๋อตัวผู้เข้าไปอยู่ในกรงก่อน
ปล่อยเพราะผมเคยแล้วคือเอาตัวเมียเข้าไปก่อนเนี่ยคือตอนนั้นแบบไม่มีความรู้เลยคือเลี้ยงแรกๆคือแบบเห็นมันสวยของตัวก็เลยเอาตัวเมียเข้าก่อนเนี่ยแล้วเอาตัวผู้ก็ไปจับมาอย่างเงี้ยแล้วตัวเมียมันเลือกไงพี่บางตัวตัวเมียมันเลือกมันก็เลยจิกตัวผู้อะตายเลย
อืมอืมอืมครับ อ่า ใช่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  มันไม่ยอมมันตีมันตี
มันไม่ยอม ผมก็เลยแบบว่าลองดูพี่ๆเขาในกลุ่มอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ่าครับ
ดูเทคนิคเขาก็เลยเอามาลองใช้ดูเอาตัวผู้ใส่ไปแล้ว10
อ่า
นาที15 นาทีครึ่งชั่วโมงเงี้ยปล่อยมันเลย
อืม
ให้มันเป็นแบบเจ้าถิ่นอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็ค่อยปล่อยตัวเมียเข้าไปก็คือมันจะกดตัวเมียมัน
อืม ใช่ใช่
ผมว่าเทคนิคนี้ใช้ได้อยู่
อัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ถูกต้องนะก็คือเอาตัวผู้เข้าไปอยู่ในกรงก่อนเพื่อให้เขาเป็นเจ้าถิ่น
อืม
แล้วเราก็ค่อยเอาตัวเมียเข้าไปเพราะว่าพฤติกรรมของนกบางตัวเนี่ยมัน
ใช่
ก็มีนกที่ นิสัยดีนกที่นิสัยไม่ดีมันก็มี
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีเราเลี้ยงเนี่ยบางที ตัวเมียบางตัวบางทีคอกแรกมีลูกมาก็ปกติบางทีคอกสองบางทีด้วยกับอารมณ์หรือว่าอะไรบางทีก็มีตีลูกบ้างอะไรบ้าง
ก็เลย มีจิกลูก
อันนี้เคยเจอไหม
เคยครับเคยมีปัญหาแบบว่า บางทีเขาจะไข่ใหม่บ้าง
อ่า
อากาศร้อนบ้างเขาจะจิกลูกบางทีจิกถึงตายเลยครับ
ใช่ใช่ อันนี้เราแก้ไขยังไงเราก็ยังคงคู่เดิมหรือว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเมียออก
ตาย ส่วนมากจะเปลี่ยนตัวเมียออกครับ
ครับ
เอาตัวเมียออกก่อนให้เขาดีๆก่อนแล้วเขาก็กลับมาใหม่บางทีเขาก็หาย
อ่า อ่า
บางทีก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับ
ครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งอันนี้ผมก็เจอนะส่วนตัวแต่ผมใช้วิธีการจำหน่าย <laughs> นะครับคือ
อ๋อจำหน่าย
จำหน่ายสู่ท้องตลาดก็คือนกที่
อืม
ชอบทำรังแฉะชอบป้อน
อืม
น้ำลูกเยอะ
ครับ
อันนี้เจอไหม
เจอครับ
อันนี้เราแก้ไขยังไง
ก็มีเหมือนกันครับก็มีจำหน่ายบ้างแต่บางทีความที่ว่าตัวเขาสวยสีเขาสวย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เราจำเป็นจะต้องเอาเขาไปทำลูกก่อน
แล้วนี้เราแก้ไขก็คือฝาก
เอาไปฝากตัวอื่นบ้าง ก็คือ ใช่ครับพอได้ลูกเขาก็ฝากตัวอื่นให้เขาให้ตัวอื่นเลี้ยงแทนใช่ครับ
อ่าครับ อันนี้ ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่มีเวลานะ
ใช่
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนี่ยก็คือบางทีแบบผมก็ยอมรับว่าบางทีตัวเมียเนี่ยสวยจริงชอบจริงแต่บางทีทนแล้วหนึ่งคอกสองคอกยังเป็นเหมือนเดิม
ใช่
พฤติกรรมไม่เปลี่ยนก็บางทีเราไม่มีเวลาในการที่จะมาคอยดูมาคอยเปลี่ยนมาเปลี่ยนขี้ลงขี้เลื่อยอย่างเงี้ยก็ เอาความสบายนะส่วนตัวก็จำหน่าย
ใช่ ใช่
จำหน่ายสู่ท้องตลาดเลยแล้วกัน
ใช่
อันนี้ก็เป็นวิธีที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่า ถ้าเราอยากได้ ถ้าตัวเมียมันจ่ายลูกมาสวยถ้าเราอยากได้ลูกเราอาจจะใช้วิธีการฝากเอา
ครับ การฝากใช้
คือให้เขาไข่อย่างเดียว
ใช่ใช่
ไม่ต้องให้เขาฟักไม่ต้องให้เขาเลี้ยงก็คือถ้ามีหลายๆคู่สามารถเอาไปฝากได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช่
ระหว่างคนเลี้ยงนกอาจจะไม่ทุกคนอาจจะบางคนก็ได้ หรือในการที่นกทำรังแฉะเนี่ยบางทีส่วนมากจะเจอในช่วงฤดูร้อนอากาศร้อนๆแม่ก็ชอบอมน้ำไปป้อน
ใช่ครับแม่ก็ชอบอมน้ำ อมน้ำใส่รัง
รังแฉะ
รังแฉะ
ยิ่งคนที่เลี้ยงแล้วเป็นรังมะพร้าวนะอันนี้ปัญหาโอ้โหปวดหัวเลย
ปัญหา
มันจะเป็นเกาะเล็บมันจะเป็นปมๆ
ครับ
ใช่
เป็น
อืม
ใช่
เล็บขาดขาดมั่งค่ะ
ก็คือถ้าปล่อยไว้เนี่ยบางทีมันก็ทำให้เล็บหลุดเล็บขาดได้
ใช่ใช่ครับ
หรือบางคนก็ใช้วิธีการก็อาจจะ ใช้ล้างน้ำแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยคือถ้ามันแห้งเนี่ยผมก็จะใช้นิ้วบีบใช้นิ้วแกะเอา
อืมครับ
ใช่ใช่ใช่
ออกเอาแต่ถ้ามัน อันนี้ประสบการณ์โดยตรงนะมันถ้ามันติดเยอะๆเนี่ยบางทีนกมันยังเด็กอยู่เนี่ยเคยแกะออกมาเล็บหลุดออกมาด้วย
ใช่ครับ
ใช่
<laughs>
ทำมาแข็ง
แรกๆก็เป็นเหมือนกันเพราะไม่มีความรู้ไง
ๆอืม
อันนี้ก็ประสบการณ์โดยตรงก็เอามาเล่าให้ฟังแต่ถามว่ามันก็ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วก็เก็บเอาไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ใช่ ได้ได้ ใช่
อาจจะจำหน่ายอาจจะไม่ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นในการเลี้ยงและก็ในการดูแล
ใช่
แล้วก็โดยส่วนมากที่ พี่มอสทำอยู่เนี่ยจะเป็น ในกลุ่มใน mutation ไหนบ้างในนกหงส์หยก
ในกลุ่มที่ตอนนี้นะครับก็จะมีพวก TCB
ครับ
Follow
ครับ
แล้วก็ Recessive แล้วก็จะเป็นนกพวกFBG
เป็นกลุ่มเรนโบว์นะ FBG
FBG ใช่แล้วก็เป็นเรนโบว์ ก็เป็นซากุระซากุระมีบ้าง
ครับ
ไม่เยอะมากเอาท่องทำคู่
ซากุระนี่เอาเข้ามานานหรือยัง
เอาเข้ามาได้สักพักแล้วครับเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มทำใช่
อ๋อครับผมแล้วได้ผลผลิตบ้างไหมซากุระ
ยังเลยครับยังไม่ได้เลยครับ
ยัง มันวิธีการเลี้ยงมันแตกต่างกับ ฮอลแลนด์ธรรมดาไหมหรื
เหมือนกันครับ
อคล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกัน
ก็อาจจะต้องให้เวลาเขา
ให้เวลาหน่อยครับ
สักพักหน่อย
ใช่
ในการ รอดูผลผลิตของซากุระ
ใช่ครับ เพิ่งเริ่มทำ
ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณกี่คู่ของที่พี่มอสเลี้ยงอยู่
ประมาณสัก30ได้ครับ ใช่ครับ
30นี่คือเต็มพิกัดแล้ว
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
ก็คือจะอยู่ประมาณนี้ประมาณ30คู่
ใช่
ในละแวกเนี้ยละแวกอำเภอเสนาเนี่ยนอกจากของพี่มอสแล้ว มีของใครอีกบ้างไหมหรือ
ถ้า
ไม่ค่อยมีเลี้ยงกัน
เสนาเนี่ยจะไม่ค่อยมีเลยครับ หายากส่วนมากจะเป็นร้าน
ครับผม อ๋อ
เขาก็มามีส่งพวกขายอาหารซะส่วนใหญ่แต่คนเลี้ยงนกน้อยครับ
ครับ ครับผม
จะไม่ค่อยมี
แล้วผลผลิตที่มีเดือนหนึ่งนี่ ถึง100ตัวไหม
เดือนหนึ่ง ถึงครับถึง
แล้วเรามีวิธีการเขาเรียกว่ามีวิธีการขายยังไงบ้างขายส่งร้านหรือว่าขายทางออนไลน์หรือมีลูกค้ามารับ
อ๋อ ก็จะมี ส่วนมากก็จะเป็นทางร้าน
ครับ
แล้วก็ทาง Facebook ทางกลุ่มของก็มีครับเป็นกลุ่มก็มีใช่ลงกลุ่มโพสต์ลงกลุ่ม
อ๋อครับผม ก็มีหลายช่องทางในการขาย
ใช่ครับบางทีก็มีเป็นลูกค้าที่ว่าเห็นเราในกลุ่มบ้างแล้วก็ตามมาจากในเฟซมาดูที่ฟาร์มก็มี
ครับ อืม ครับผม
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับว่าเราก็มีช่องทางในการขายก็เหมือนเอานกไปแลกอาหารมาเพื่อเลี้ยงในรุ่นต่อๆไป
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ก็ที่ผมมองดูนะนอกจากหงส์หยกก็มีเลิฟเบิร์ดด้วยบางส่วน
บางส่วน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เลิฟเบิร์ดอาจจะเยอะกว่านี้
เยอะวันนี้ครับ
ครับแล้วก็ เปลี่ยนจากเลิฟเบิร์ด
มันเป็นหยก
ก็ ลดจำนวนเลิฟเบิร์ดแล้วก็มาเพิ่มจำนวนใน
ลดจำนวน ใช่
หงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ นะครับอันนี้ก็จะเป็น กรงเลี้ยง กรงเลี้ยงผมสังเกตเห็นจะแตกต่างจากที่ผมเคยเห็นมาก็คือพี่มอสจะเขียนไว้เลยว่าคู่นี้เป็นอะไรบ้างเป็นแฟนซีบ้าง
ตรง ครับ อ๋อครับ
เป็นขาวตาแดงเป็น TCB
ครับ
เป็น TCB บ้างอันนี้ที่เขียนไว้นี่เพราะว่า
เพราะว่าบางทีลูกค้ามาดูบ้าง ลูกค้ามาดูแล้วเขาบางทีเขาถามว่าอันนี้อะไรอันนี้อะไรแล้วเขียน
อ๋อ เราก็บอกนี่เลย
เลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ดูตามกบนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
เราไม่ต้องมานั่งอธิบาย
ใช่ บางทีเขาถามว่าไอ้ลูกตัวนี้เป็นพ่อตัวไหนแม่ตัวไหนอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยบอกให้เขาดูตาม
ครับ
ป้ายเราเขียนให้นั้น
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเขาเรียกว่าในการให้ความรู้กับลูกค้าที่มา
ใช่ครับ ครับ
แล้วของพี่โอมตอนนี้ ที่บ้านของพี่โอมยังมีเลี้ยงอยู่ไหมนก
เลี้ยงอยู่ครับตอนนี้ทำไว้ประมาณ7 คู่8 คู่แล้ว
ก็คือก็เริ่มมีจำนวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ฟาร์มของพี่โอมกับของพี่มอสเนี่ยอันนี้อยู่ไกลกันไหม
ของผมอยู่บางปะหันครับไกลกันอยู่ครับ
อ๋อก็ไกลกันอยู่แต่ก็ไปมาหาสู่กันตลอดอ๋อ
ครับ ครับเป็นเพื่อนกันก็เลยแบบมาแลกนกกันมาคุยกัน
อ่า ก็นอกจากของหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ของพี่โอมมีอะไรอีกบ้าง
มี cockatiel กับ sun conure ครับ
มี cockatiel sun conure คือ sun conure ตอนนี้ที่บ้านมีอยู่สามตัว
สามตัวครับ ครับเลี้ยงเล่นๆครับ
แต่ดูแล้ว3ตัวนี่เป็นเพศผู้ทั้งหมด
ใช่พี่
คลิปนี้ออกไปใครอยากได้ sun เพศผู้อายุก็
อายุดีแล้วครับ
อายุดีแล้วใครมีตัวเมียเยอะๆอยากจะได้เพศผู้ลองทักมาหาพี่โอมได้
ใช่ครับ
เอามาแลกกันหรือคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงก็ได้ในจังหวัดอยุธยา ลองแลกกันได้นะครับ แล้วก็ cockatiel นี่ก็มีลูกจำหน่ายไหม
ตอน
หรือว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่ครับแล้วแบบมันไข่แล้วพอมันร้อนมันก็ไม่มีเชื้อ
อ๋อเป็นพ่อแม่ อ๋อก็ยังไม่ได้ผลผลิต
ใช่ครับเพราะเพิ่งเอามาพอผมกลับมาอยู่ตอนนั้นมาฝึกงานมาอยู่อยุธยาก็เลยเพิ่งเอาเข้ามาสองคู่เพราะตอนนั้นตอนไป
ครับ อืม ครับผม
ทำงานก็คือขายทิ้งหมดเลย
อ๋อ
ผมทำกรงบินใหญ่ไงพี่แบบ3 เมตรกว่าอะไรเงี้ยก็คือปล่อยแบบ10
ครับ
20ตัวให้จับคู่กันเอง
อืมครับผม
เรารอเก็บลูกบอลอย่างเดียวครับ
ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวต้อง ขอเขาเรียกว่าขอแวะ
ได้
ไปพูดคุยกันที่ฟาร์ม
ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวรอให้มีจำนวนสักหน่อยหนึ่ง
ได้ครับ
นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยทั้งสองที่นะทั้งของพี่โอมอยู่ที่ไหนนะ
บางมหันครับ
บางปะหันแล้วก็ที่อันนี้ตรงเสนา
เสนาอำเภอเสนา
ของพี่มอสด้วยนะครับฝากเอาไว้ทั้งสองฟาร์มเลยนะครับก็สามารถ เข้าไปเยี่ยมชมหรือสอบถามได้อันนี้ก็เป็นบางส่วนเดี๋ยวเราไปดู
ได้
ในกรงรวมด้วย
กรงรวมครับ
กรงรวมว่า มีเยอะประมาณไหน อันนี้กรงรวมที่เห็นเนี่ยก็จะมีแยกอยู่3กรงมัน
สามกรงครับ
step มันยังไงบ้าง
สเต็ปขั้นแรกเลยสมมุติว่าจะเป็นไซส์นี้ก่อน ไซส์นี้ก็คือว่าเขาลงรังปุ๊บ
ครับ
ผมก็จะเอามาไว้นี่ก่อนรอบหนึ่ง
อ๋อเอามาพัก
ให้เขาบินแข็งบินอะไรแล้วผมก็จะมากรงรวมใหญ่
อ๋อ
กรงรวมใหญ่ใช่แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นที่ว่าเริ่มมีอายุหน่อยเริ่มที่ว่าจะพร้อมจับคู่หน่อยก็จะมาไว้ตรงนี้
ครับ ครับ อ๋อก็คือทั้ง3กรงเนี่ย คือขายหมด
ขาย
อ๋อ
ขายขายครับขาย
ครับผมก็จะมีบางส่วนเราก็คัดไปส่งร้าน
มีครับส่งร้าน
ครับจำนวนที่ไปส่งร้านนี่คือแต่ละครั้งที่ไปนี่
จำนวนก็จะไปประมาณ30มั่ง50บ้างครับประมาณนี้ใช่
ครับ ครับผม ก็ถือว่าก็เป็นจำนวนที่
ใช่
กำลังสวยงาม
กำลังสวย
อันนี้กรงบินก็ทำให้เขาแข็งแรงเนอะผัดขนอะไรด้วย
ใช่ครับ
แล้วทางร้านเขารับ ประมาณไหนคือรับลูกนกลงรังหรือว่าต้องรอให้มันแข็งพอสมควรเขาถึงรับหรือ
แข่งพอสมควรครับพอกำลังนกรุ่นนกรุ่น
ก็ระดับหนึ่ง
กำลังระดับหนึ่งกำลังจะผลัดขนมั่งเขาแข็งแรงบินแข็งเขาก็รับแล้วครับ
ครับ ครับผม
ใช่
ก็คือถ้าใน ร้านค้าแถวนี้ที่รับเนี่ยมีหลายร้านไหมหรือว่ามีแค่ไหน
ถ้าในละแวกนี้หรือว่าใกล้เคียงก็จะมีประมาณ3 ล้านครับ
อ๋อ 3ล้านครับ
ใกล้เคียงประมาณ 3 ล้านใช่
ก็รองรับสำหรับคนที่เลี้ยงนกหงส์หยกได้
ใช่ครับมี พอมี
ก็คือเรา เหมือนกับว่าเวลาคนที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงนกหงส์หยกก็คือเราก็สามารถไปหาซื้ออุปกรณ์อะไรจากร้าน ในตัวเมืองก็ได้
ได้ มีตัวเมืองอยุธยา
ก็มีอาหารมีทั้งอุปกรณ์ในการเลี้ยงครบ
มีครบครับผม
เบ็ดเสร็จ หรือจะไปหาซื้อนกก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้
แต่ผมก็แนะนำนะว่าถ้าอยากจะได้นกที่ดีมีคุณภาพ
มี ครับ
นะ ร้านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแหละนะถ้าเราเขาเรียกว่าถ้าเรามีวิธีในการดูนกเป็น
ใช่ครับ
แต่ผมอยากจะ ให้อีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันก็คือการซื้อนกจากผู้เพาะเลี้ยงโดยตรง
ใช่ครับ
ถ้าอยู่ในละแวกของเสนาจังหวัดอยุธยาก็ลองมาติดต่อกับพี่มอสดูได้มาซื้อโดยตรงเนี่ยหนึ่งเราได้เห็นวิธีการเลี้ยง
ได้ ใช่
ของผู้เพาะเลี้ยงด้วยแล้วก็
สอบถามได้อะไร
ได้ นกที่ดีมีคุณภาพได้นกสวยๆนำไปเลี้ยง
ครับ
ก็คือถ้าเราซื้อจากทางร้านเนี่ยคือซื้อแล้วมันก็จบเราไม่สามารถ
จบ ไม่ <chuckles>
ไปสอบถามได้ว่านกมีปัญหาแบบนี้มีวิธีแก้ไขอะไรยังไงบ้าง
ใช่
บางทีคนจับมาก็ไม่รู้เลยประเภทไหนเป็นเพศไหน
ใช่
ใช่
ถ้านกเด็กอะคนก็ไม่ค่อยรู้
มันแยกไม่ได้บางทีเขาบอกมาผู้เมีย
ใช่
ใช่
แต่พอเรามาเลี้ยงผู้
ใช่
เมียเมียบ้าง
ใช่
บางทีเลี้ยงไปเราก็ไม่รู้หรอกผู้เมียเมื่อไหร่มันจะไข่มันก็ไม่ยอมไข่สักที
บางทีก็พ่อแม่ชนกันบ้างลูกลูกชนกันก็ไม่ดีครับ
อ่า ใช่ใช่อันนี้ก็แนะนำว่าคือ ซื้อจากผู้เพาะเลี้ยงโดยตรงจะดีกว่า
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยคือบางทีราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปกว่าร้านค้าบางทีซื้ออาจจะมีของแถมติดหมายติดมือไปด้วยนอกจากของแถมแล้วก็ยังได้ความรู้ดีๆด้วย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับอันนี้ก็ยังเป็น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่และก็อีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่วันนี้เราได้มาสร้างมิตรภาพร่วมกันนะครับได้มาพูดคุยแล้วก็ได้ทำความรู้จักนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่เราอยากจะนำเสนอให้กับคนเลี้ยงนกและคนที่สนใจในการเลี้ยงนกหงส์หยกนะครับได้รู้จักนะครับผมบอกได้เลยว่า
ครับ
ใครที่ชอบสัตว์ปีกหนึ่งในสัตว์ปีกที่ ไม่ควรพลาดในการเริ่มต้นเลี้ยงนั่นก็คือนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์ราคาไม่แพง
ครับผม ไม่แพงครับ
การเลี้ยงก็ง่ายดูแลง่ายคนที่ไม่มีเวลาก็เลี้ยงได้
ใช่ครับดูแลง่าย ได้ครับ
หรือคนที่ อยู่คอนโดนะครับมีพื้นที่น้อยก็สามารถเลี้ยงได้เช่นเดียวกันไม่ต้องเลี้ยงจำนวนเยอะก็ได้เลี้ยงแค่คู่สองคู่ก็ได้
ใช่ครับ ได้ครับ
มันสามารถเป็นเพื่อนคลายเหงา ให้กับเราได้นะครับอย่างตัวผมแล้วก็พี่มอสพี่โอมเนี่ยก็คือมันก็ให้ความสุขหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน
ใช่
ได้
กลับมาคือไม่ได้ต้องการอะไรเลยบางทีก็
นั่งดูนก <chuckles>
ขอแค่
นั่งให้เห็นขอให้เห็นมาแล้ว
ได้เข้าเล้านกนะครับ
ใช่
ครับ
บางทีก็เข้าจนที่บ้านถามว่าในเล้านกมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
บางที หลังนี่ก็เปิดทุกวันร้านที่มันก็มีอยู่แค่นั้นก็เปิด
เปิดตัว
ค่ะ
อยู่ทุกวัน
ก็คือรู้แล้วบางทีมันไม่ได้ไข่หรอกแต่ก็ขอเปิดดูสักหน่อย
ใช่ ใช่ขอดูหน่อย
บางทีก็มีเหมือนเดิมแหละแต่ก็ขอดูสักหน่อยนะเพื่อความสุขของตัวเอง
ผมกลับบ้านมาคือเข้าเล้านกก่อนเลยเปิดดูก่อนเลย
อ่า ครับผมก็บางทีเข้าจนบางทีแฟนอาจจะบอกว่าโอ้โหกลับมานี่
<chuckles>
ไม่เข้าบ้านนะ <laughs> เลี้ยวเข้ากองนกก่อนเข้าบ้าน
ขอนกก่อน <chuckles>
ห่วงนะ
นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งฟาร์มอันนี้มีชื่อฟาร์มยังของพี่มอสมี
มีครับมีครับ
ใช้ชื่อฟาร์มว่า
ก็จะเป็นชื่อตามเพจ Facebook เลยครับ
ครับ
คือ บ้านนกเสนาสุรชัยฟาร์มครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราก็ขึ้นชื่อเพจไว้ให้นะครับก็เอาเบอร์โทรติดต่อของพี่มอส
ได้ เบอร์โทรก็จะเป็น092ครับ
ครับ
8383151ครับ
ครับผมอันนี้พี่มอสเคยไปร่วมงานประกวดยัง
ยังไม่มีโอกาสไปเลยครับ
ครับผมก็ทั้งสองท่านนะยังไม่มี
ใช่ ยังไม่มีโอกาส <chuckles>
อันนี้แต่ก็ติดตามการประกวดอยู่
ติดตามตลอดนะครับ
ตะกี้เราได้คุยนอกรอบอย่างที่ พี่โอมบอก พี่โอมบอกว่าเวลามันไม่ตรงกัน
ใช่ครับ
ใช่
วันไหนสะดวกนี่บอกที่ผู้จัดหน่อยวันไหนสะดวก
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์วันเสาร์สะดวกนะครับก็เพราะว่าทำงานด้วย
ใช่ครับ
เย็นวันอาทิตย์เราก็ต้อง
กลับแล้ว
กลับนะครับก็เดี๋ยวรอโอกาสที่เหมาะสมเราก็น่าจะได้เจอกันนะครับก็เรียนเชิญทั้งสองท่านเลยแล้วกันนะครับว่าถ้ามีงานประกวดใกล้ๆนะครับแล้วก็เวลาตรงกันก็ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวเอานก
ใช่ ครับ
ไปร่วมประกวดด้วยนะครับเพราะว่าในงานประกวดก็เหมือนกับเป็นงานรวมพลคนเลี้ยงนกหงส์หยกนี่แหละไปพูดคุยกันนะครับไปสร้างมิตรภาพร่วมกันนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งฟาร์มนะครับย่าน อำเภอเสนานะครับจังหวัดศรีอยุธยานะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามฟาร์มนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงนกหงส์หยกทุกๆคนแล้วนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ